กราบกราบกราบบัดนี้วันที่11กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568นะคะเป็นครั้งที่40แล้วของการสวดมนต์ที่ข้าพาเจ้านางกัญญาลักษ์ทัวร์สีขอถวายเสียงสดสะเยายพระสุภพระบรีลมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธทมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพาเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติและได้มีสมาธิจดจ่ในอ,อ,อัคระปัญญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดวัที่1ชุมนุมเทวดา มันตาจักรวาเลสุ่อตะลาาชันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสาสุนันตุสักขโมกกะทังสาเกกาเมจรูุเปคิริสิคาราตเตจันตลิเคปิมาเนทีเประเทจัคาเมะจัลุวะนักขันเนกแอบวตุมุนิเขเตปุมาเจยันตุเทวาฉลาดถัลวิสเมย์ขะคันธมนาคาปิทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาธโบเมสุนันตุธรรมสวนาค์กาโรยามรันตาธรรมสวนาค์กาโรยามรันตาธรรมสวนาค์กาโรยามรันตา บทที่สองบท basics, บูชาพระรัตนตาตัยอิมินาสกาเรนะพุทธังวิบูชยามมอิมินาสกาเรนะธรรมังวิบูชยามมอิมินาสกาเรนะสังฆังวิบูชยามาบทที่สามบทกลาพระรัตนตาตัยอาะหังสัมมาสุพพโธภกวาพุทธังภควันตังคบิจาเทมีสวะฆาโตภควาตารมม์ธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนภควาโตเสบภคสังโฆสังฆันามามีบทที่สี่ บทสวดนมาสการศีทธิคาถานมตะสาะคะวตะระหะโตสัมมาสมุทธะสะนามตสาะคะวตะระหะโตสัมมาสมุทธัสะนามตสาะคะวโตอะราหะโตสัมมาสัมพุทธัสะบทที่หบทสวดไตสรณะมนาาทะพูททางสรณงคัจฉามิธัมมังสรณงคัจฉามิสังฆังสรณงคัจชามิมตุติยัมปิพุททางสรณงคัจชามิมุติยมปิธัมมังสรณงคัจฉามิมีตุติยมปิสังฆังสรณงคัจฉามิมีตติยมปิพุททางสรณงนัจชาติมีตัติยมปีธัรมังสรณงนัจฉามิีต สวสัจจกิริยาคาถาหน้าที่มีสาระนังอันยังพุทธมีสาระนังว่ารังยตนะสัจวาเชนะสติมีพุทสัพพทาน้าที่มีสาระนังอันยังธรรมมีสาระนังว่ารังยตนะสัจวาเชนะสติมีพุทสัพพทาน้าที่มีสาระนังอันยังสังคมีสาระนังว่ารังยตนะสัจวาเชนะสติมีพุทสัพพทาเอาไปไปไปเอาไปถามบทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภะขบวารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณนสัมปันโนโสขตโรกับวิจุนะนุตโรปุริสธรรมะสัตติสัทธิบรมมนุสสันต์ผู้โธภะคะวาตเปฏิปี่ไธรรมานุสติสวะขาโตภะคะวะตาธรรมโอสันติติโกอกาลิโกหิปัสสิกโกปะนะญิโกปัจตันเวทิตาโพวิญโยหิติจบทีกาสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆ jadi dan cetari puri sayu kani ata puri eh sabu kapa to sabu kasang ko ahu pa ahu na yo raki ni anu terang bunyak kita รัตนาณสุยานิทพุตานิสมาคตานิภูมานิมายานิมานตลิขิตสัพยาพุตตาสุมาณาภวันตวโรถวิสากาจสุนันตุภาสิตังตัสสมาหิพุตานิสาเมธัสสัพิเมตังกโลธรรมมนุสิยะปชายาติวาจารลโตจหารันติเยปะริงตัสสมาหินีลคกขาปัมมิตายังกินชีวิตตังอิจิวะหูรังวาสเกสุวายังรัตนังมณีตังนนโนสมาหิติตัสสะกเตนัยทบิพุเถรัตนังมณีตังอิเทนัจเจนะสสุปัสกนตุขหายังวิรักขังกมังตังมณีตังยะสัชคยาสัง ยามุนิสัมมาหิโตนะเตนะธรรมเนนะสัมมาจินตีธรรมปิธรรมเนตตนังปณีตังเตนะสัจเจนะสุภปจงโตยะมุรตเตโสปะระวานายสุจินสัมมาทินานันตาริเิกัญญามา สมารที่น่าเทน่าจำโมนาวิจติถังบิดาเมรัตนางบุญีตังใหเทน่สัจเจนสุวัติหงตุเยบุคระธาสัตตังปัสตาจตารีเอตานิภาริหงติเอธาเกนยสุขตัสสาวกไถเตสุธินานิมหาภรานิังพิษันเกลตั้นางบุญีตั้งใหเทน่สัจเจนสุวัติหงตุเยสุภยุตตามนัสัตตะลเฮนาเอกามิโนโคตมาสัสนามิเตวติปัสสัมตังวิขยาห ละถามมือฐานิพุติพุชมานาอิตัปิสังเขตตนัิิตนะสจเจนะสุวัติหุตุยาถินตะคิโลปะเรวิโตสิยาจะทุกภาพิวาเตปีอสามกามปิโยจะทุปอมังสัปปุริสังหามิโยอริยสจานิเวชปาสติอิตัปิสังเขตตนัินิเตนะสจเจนะสุวัติหุตุยอริยสจานวิภาวนติคัมปีรปัญเยนะสเทสิตานิกินจาบิเตหุิผู้สปมานาเตภวังอรรมะมาิยันติทัปิสังเขตตัณตนั ตัสหวัสสทัสนะสัมปทายาตยสุธรรมมาจากิตาภะวันตะสกายทิ่ถิวิจิกิชิตาจัสิลก็ตังว่าปีธาติกินเจจตุหปบายหิจาวิปมุตโตชาตจภาพฐานานีพระโพกาตุงุทธมปิสังเกตและตังหปณิตังเอเจนะสะเจนะสุวัรณติพนตุกินจาปิโสกามังกรติปาปังกายเยนวาจายุตเตจัสาวาพระโพสตัสสาปาชิเตชาทายาพระพาตาทิธาธาปะสาวุตตายทำปิสังเกตและตังหปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวาติหนตุวะนะปะคุมเพยสาพุสิตะเคคิมมหานามาเสปัสทัสมิ่งคิมเหตตุปะมังธรรมาวรังอเทศยินิพานะคามิณปะนังมหิตายะทมปิพุทธิรานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติหนตุวะโรววรัญยุโวราโตวราหารนตโรธรรมาวรังอเทศยินิธทมปิพุทธิรานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติหนตุขีนังกุรนังนัววางนาทิสัมปะวังวิรัตจิตตายะติเกภวปัสมิ่งเตคินภีชาวิลุทะหิฉันท นิญพินติทิรายะถาัาปะทีโปิจามิสังเขระตนนังปัีตัง เอเจนะส์เจนะสุบัติหงตุยานีตะพุตานีสมังคตานิภุมานิวายานิวันตลิเกตะาขตังเทวมนุสสะพูชิตังพูทังนัมมัสสัมมาสุบัติหงตุยานีตะพุตานีสมัคตานิภุมานิวายานิวันตลิเกตะาขตังเทวมนุสสะพูชิตังธทมังนัมมัสสัมมาสุบัติหงตุยานีตะพุตานีสมัคตานิภุมานิวายานิวันตลิเกตะาขตังเทวมนุสสะพูชิตังสังฆนัมมัสสัมมาสุบัติหงตุบที่สิบเอ็ดอาตานาติยาปริตบทย่อสัพพะโลกาวินิมุตตตตโโสสััพพะะนาว พระเวรามติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสาเพนติโยวีวันชันตุสาพโรโควินานตุมาเตภวานวันตรายโยสุกีธิกายุโกภะวะพิวานันสีลีสนิจังอุทาปจัยนโนจารโรธรมังวาตันติอายุโนสุขังวะลังบทที่สิบสองอาทิตต์ปริยายสูตรเอวามสุกลง เอวเมสูตังเอกังสมยังภควาขยยังวิหรติขยาสิเสสัทินพิภสหเสนตัตโรโคภควาพิวมันติสิสะพังเิวที่ตังกินจาพิขเวสสะพังที่ตังจากคูพิขเวที่ตังรูปาทีตาจากุวิญญาณังทีตังจากคสัมปัสสที่ตัวยปิทางจากูสัมปัสปัชยยาปัชยติเวที่ตังสุขังวาทุขังวารุกรรมสุขังวารุมะอย่างที่ตั้งกินนะที่ตั้งอันที่ตั้าละขั้นขินาโสสขินาโมขั้นข นงอาิตังโสตสัมผัสโสอาิตโตยามปีทางโสตสัมผัสสะพัชยาปัชติเวทายตังสุขังวาทุกังวาทุกามสุขังวาตามปีอนทิตตังเกนะอาิตังอาิตตัง ราคาขีนาทกขีามงหขีนาที่ตังชาติยาชะลามารณนสเกหริเทวีทุกิุมนาเสหิอุพยาเสหิสิจันติวัมีขานังอธิตังคันธาทีิตาขนวิญญาณังอธิตังคนัมปสอที่ตัวยังบิทางคันัมปสอปัจฉยาปัจฉิเวชิตังสุขังวะสุขังวะธุกมสุขังวะตัมบีอธิตังเกนาทิตังอธิตังราคาขี่นาทศขีามหขีนาที่ตังชาติยาชะลามารณีนาโสกเกี่ยุรีเทวีทุเกี่ยวุามนาสเสหิอุพยา ชีวะหาอธิตาลาษาอธิตาชีวะหาวิญญานางอธิตังชีวะหาสัมผัสโซอธิโตยัมปิทังชีวะหาสัมผัสสัพพชายยปจิชิตพิธยญตังเขาแชทมาหาแม่ สุขังวาุขังวะุัามาสุขังวาตัมปบีิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคทินาโสักกินามหะกินาอธิตังชาติยาชลามารีนาโสกเหิปริเทวีทุเกหิุมนะเหิยาเหิสันติวามิกายทิตโตปะระทภาิตตกายมินานังอทิตังกายสัมสทิตโตยมปิทังกายสัมัสสภะชียวปะเชติเวทะิตังสุขังวาตุขังวุัามาสุขังวาตัมเิอยธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคกินาโทสักกินามหะทินา ตมาที่ตํ้มโนวิญญาณังอติตมะโนัสโสอตัวยมิทังโนส้มผัสสาชยาวชีติเวทิตังสุขังวะสุขังวะถุกขรสุขังวะตามบีอทิทังกนะอัติตังอัิทังนักขีนัสุังขินัมังขินอทิตังชาติยาชะลามรานสโเกหิบริเทวหิทุเขหิมนาเสหิวยะเสหิวเวิตันติวะธรรมียะังปัสังเพียเวสุตวาริยสาวะโก จากุมมิ้ปีนี้พินทติรูเป็นสุปีนีพินทติจากคุมญาณในปีนี้พินทติกวมัสีปีนีพินทติยามไทางจากูสัมผาสัพะชยาวชติเวทีตังสุขังวะทุกังวะทุกกาสุขังวะตาสมิปีนีพินทติ โลตัสมิงปินพินทติสเทสุปิพินติโสตวิญญาณปิพินติโสตสัมผัสเสปีนิพินติยามปีทางโสตสัมผัสสัชยาพัชติเวทยีตังสุขังวาทุกังวาทุกมาสุขังวาตาสมิงปินพินทติคณะสมิงปินพินทติคันสุปิพินติคณะวิญญาณปนิพินติคณะสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางคณะสัมผัสสัชยาพัชติเวทีตังสุขังวาทุกังวะทุกขะมัสุิ ยามไทางชีวหสัมผัสสัชยาวรปชติเวทียึตังสุขังวะทุขังวะทกมาสุขังวะตสมิปินิพินทติกายะสมิปีนิพินทติโพธะทัพิสุปินิพินทติกายะวิญญาณในปินิพินทติกายะสัมผัสเสปินิพินทติยามไปทางกายะสัมผัสสัชายาปชาิเวทียึตังสุขังวะทุขังวะทกมาสุขังวะตสมิปินิพินทติมันัสมิงปินิพินทติธรรมิสุปินิพินทติมโนวิญญาณในปีน เยมตมีติยานังโหตุสุขินาชาติภุสิตังธรรมมาจะยังก็ตังกะระณิยานังบะรังอัตถายะติวัชานะติติธิที่พระโวตจักขะพระกวาตัมมะนะเตวิคุโขพระกวาโตภะสิตังพินังทุมะสะมินจะปานะโหยะกะระณะสะมินภะญะมะเนตัสสะภิกุสหะสสาอะนุภาทยะสะเวหิจิตานิวิมุตติสุเต วที่สิสามมนาตตะระสุตังอวเมสุตังอกังสมัยยังภควาภาระนวิศริยังวิหารสีจีปัตเนมิขทเยตะตะโคภกวาปัญจวัคคียาิมันเสรูปังเพื่วนะตาลูปังจิทังเพวตาเปรินยทางรูปังอภยะสงฆวตรยะละเพจจะรเูปเอวังเมรูปังหนุเอวังเมลูปังมาหสิติยิ่สมัยจโกิเเวลูปังนันตาสมูปังอภิษิยะสงฆ์วัตรตินัตาะปฏิลูเปเอวังเมูปังหุนตุเอว

สังขารานัตตาสังขาราจะหิตังพิคเวตตาปูิสชนายิดทางสังขาราภระจะยึสังขาตยุงนละเพืจะสังขาราเลสุเอวังเมสังขาราอนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติจิสมาจะโคพิคเวสังขารานัตตาจิสมาสังขาราภระจะยึสังขารตินัจะรับปติสังขารเลสุเอวังเมสังขาราอนตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนติ

ตังกิมายทิเเวเวทนานิจาวานิจาวาเตนนิจาวันติยาันนิจังทุกขังวัตังทุกขังวัดติทูกขังมันติยามันนิจังทุกคงวิปันามาทำมังกาลังนตังสามนปัสสิตุเอตัมมาไมโสมัสมีเอโสเมียตตโให้ตังมันเตจังกิมายาทถิเเวสัญญาิจาวานิจาวาเตียนิจาวันติามันนจังทุกขังวัดตังทุกขังวัดติทุกขังมันติยามันนจังถุกคงวิปันามทำมังกาลังนตังสามนปปัสสิตุไอตัมมาไมโะมันเสมเอ นังก <c oughs> ิมายาทถี่ยพิคเวสังขารานิจาวานิจาวาเตียนนิจามันเตยมานานิจังทุกขังว่าจังสุขังว่าจิทุกขังมันเตยมานานิจังทุกขังวิปปล่ยนิามันทำมังกังสังสมนุปปัสสิตองเทตมะมาไอโซมัสใชม่ไอโซเมียท่าทีนให้ตังมันเตยนังกิมายาทถี่ยพิคเวเิญญาณังนิจังว่านิจังว่าเตียนน้จามันเตยมานานิจังทุกขังว่าจังสุขังว่าจิทุกขังมันเตยมานานิจังทุกขังวิปปล่ยนิมันมัน ถูกครั้งวิปาริ่นามาทำมังกำลังนุตังสัมพนุปัสสิตรงเอตัมมะมาเอโซหะมัสยมิเอโซเมตตาติโนเหตังมันเตตัสมาติหะพุทเวยัยงกิจิตรูปังนกติดานะคะแต่ปัจจุบันนางชะต่างวะาพระอิศวรเราังปะสุความวายิ่นังวะาะนิธังวายัญโทเรชันเทวาสับพังรุด sepang ne tang mama ne so hama semi ne me so ata ti me tang ne sapu tang so ma penya ja se ya ka ti be sana ti ta na ka ta pa chuba na se ta wa ba hi cha wa ura ri ka wa zu ku wa sa pe be sana ne tang mama ne so hama semi me so ata ti me tang ne sapu tang so ma penya ja se ya ka ti tita ya ti ta na ka ta pa chuba na se ta wa ba hi cha wa ura ri ka wa zu ku wa sa pe ne tang mama ne so hama semi ne me so ata ti me tang ne sapu tang so ma penya ja se ya ke ti sen ka la ti na ka

yang kita bini anak kita itu anak kata percuma anak aja tanggung apa kita bawa orang kita bawa semua orang ini tanggung apa ini tanggung aja sudah sendiri dia bawa sampai bini anak ini tanggung mana so ama semina miso atau ti eh mau tanggung apa tanggung sama penjaga tetap sampai eh bang bos sampai tuh besu tuh wali ya sampai kalau pas bini pindah ti sini aja bini pinta ti sangkali sup ini pindah ti bini anak seminggu ini pindah ti ini pindah tanggung berasa ti berasa kami mau jadi mau jadi seminggu mau jadi ti yang kata kata barang asal tanya ti berasa nanti ti ti mau พระขาวาธรรมนาปัญญาวัคคียาภิพุปะขาโตภาษิตังพินันหุยมัสมินจ่าปัญญาวียก้อนนัสมินปัญญามณีปัญจวัคคียานาภิภุนางลูกป,ปาทยาเวหิจิตานิวิมุจจิงสุติเดี๋ยวมาต่ออีพีสองนะคะ